ฝันว่าร้องไห้ เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีความรู้สึกนะครับ ว่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดกับท่านในชีวิตนะครับ มีความยุ่งเหยิงวุ่นวายนะครับ บางท่านก็จะรู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมากนะครับ ควรระวังระวังนะครับ เราอารมณ์ของตัวท่านเองนะครับเพราะว่ามีแนวโน้มจะใจร้อนมากกว่าปกตินะครับ รู้สึกว่าอะไรๆก็ไม่ได้ดังใจนะครับ สักอย่างเลยก็ท่านอาจจะจำเป็นจะต้องวิ่งเต้นนะครับ ติดต่อกับคนมีอำนาจเพื่อให้สถานการณ์ต่างๆ มีความราบรื่นมากกว่าเดิมนะครับ หรือว่าอาจจะต้องใช้วิธีใต้โต๊ะหรือวิธีที่ไม่โปร่งใสในการแก้ปัญหาอย่างไรก็ตามลองชั่งน้ำหนักดูดีๆนะครับ ว่าวิธีที่จะใช้นั้นนะครับ จะส่งผลกระทบกับคนอื่น และทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือไม่นะครับ หากเกิดผลเสียก็ควรมองหาวิธีอื่นที่ดีกว่า สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่สองนะครับ ท่านก็จะมีโอกาสนะครับ ได้รับโอกาสเกี่ยวกับเรื่องงานจากคนรอบข้างนะครับ ได้เจอมิตรภาพใหม่ๆนะครับ ที่ท้าทายนะครับ ในที่ทำงานนะครับ หากช่วงนี้นะครับ ท่านหางานอยู่ก็มีโอกาสนะครับ ที่จะมี คนเสนองานดีๆให้นะครับ แล้วก็ท่านจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ช่วงนี้คนรอบข้างก็จะให้ความช่วยเหลือคำแนะนำให้แก่ท่านได้เป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องของงานนะครับ อาจจะมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนร่วมงานได้นะครับ แต่ว่าก็ยังพูดเจรจาตกลงกันได้นะครับ อาจจะมีคำพูดบางอย่างจากคนอื่นที่ทำให้เราขัดใจบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเราพยายามมองข้ามคำพูดเหล่านั้นไปบ้างนะครับ ก็จะรู้สึกว่าได้ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของความรักก็สถานการณ์รอบข้างก็จะทำให้ ท่านได้พบกับคนใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตได้ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่สามนะครับ การควบคุมอารมณ์นะครับ การเลือกตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับท่านนะครับ แม้ว่าท่านจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาก็ตามนะครับ ท่านเองนะครับจะรู้สึกนะครับว่า ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆโดยรวมแล้วนะครับก็ในช่วงนี้นะท่านเองก็จะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งเรื่องร่างกายทั้งเรื่องจิตใจนะครับนอกจากนั้นท่าน ความเชื่อมั่นของตัวท่านก็จะมากขึ้นด้วยนะทำให้ท่านสามารถที่จะกล้าตัดสินใจและพร้อมเผชิญหน้ากับอุปสรรคได้อย่างไม่ย่อท้อนะครับความอดทนของท่านนะครับจะทำให้นะครับท่านสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับขอให้อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งแท้นะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆที่ได้มาย่อมประสบความสำเร็จด้วยความอดทนของตัวท่านเอง สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่สี่นะครับโดยรวมแล้วนะครับเรื่องราวต่างๆอาจจะยังมีความตึงเครียดอยู่ท่านอาจจะต้องใช้กำลังกายกำลังใจเป็นอย่างมากเพื่อก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคที่ท่านเผชิญอยู่นะครับท่านอาจจะมีความรู้สึกนะครับที่ยากลำบากเหลือเกินนะครับในสิ่งที่ต้องรับผิดชอบนะครับสิ่งที่สำคัญรอให้ท่านเข้าไปจัดการอย่างไรก็ตามนะครับท่านก็เข้มแข็งพอที่จะ ผ่านพ้นมันไปได้ในที่สุดนะครับเรื่องงานนะครับก็จะมีความตึงเครียดและก็ความเหน็ดเหนื่อยใจอย่างมากนะครับมีความกดดันจากคนรอบตัว รอบข้างท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเจ้านายนะครับ ก็อาจจะ ทำให้เป็นแรงกดดันกับท่านนะครับแต่ท่านก็พยายามก้าวผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะครับการเงินนะครับก็อาจจะเป็นช่วงที่ต้องระวังในการใช้จ่ายเงินมากๆนะครับเพราะว่ามีแนวโน้มที่จะรายรับไม่มากพอรายจ่ายนะครับนั้นอยู่ที่ใจของเราถ้าเราตัดใจในเรื่องของรายจ่ายที่จ่ายออกไปนะครับตอนนี้ก็เราก็จะสามารถที่จะประคับประคองนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่อยู่ในภาวะที่ฝืดเคืองการหมุนเงินที่ค่อนข้างยากลำบากนะครับรวมถึงครับยากที่จะหาคนช่วยเหลือนะครับความรักนะครับหากท่าน เป็นสตรีนะครับก็มีโอกาสที่จะพบใครบางคนเข้ามาในชีวิตเป็นคนจริงจังเป็นคนซีเรียสนะครับอาจจะไม่ใช่คนในสเปคนะครับ ส่วนผู้ชายนะครับก็ความรักก็อย่าอย่าทิฐิหรือเอาใจมากเอาใจตัวเองมากเกินไปนะครับเพราะว่ามีแนวโน้มนะครับที่จะไม่ความรักนะครับไม่สมหวังได้ เลขนำโชคของท่านนะครับได้แก่ เลขสิบห้านะครับเลขสอง เลขแปด และเลขสิบสี่นะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเลขสองเลขแปด เลขสิบสี่ และเลขสิบห้า